สวัสดีค่ะเพื่อนๆแฟนคลับของครูปุลี่นะคะการเป็นนายหน้า TikTok Shop พลาดไม่ได้เลย ที่เราจะต้องมีไมโครโฟนนะคะ หรือว่าเครื่องขยายเสียง หรือว่าไมค์ติดเสื้อนะคะ ที่เราจะเอาไว้ใช้ช่วยถนอมเสียง อย่างครูปุลี่ไลฟ์สดแค่สามชั่วโมงเสียงแหบแห้งแล้วค่ะ ไม่มีเสียงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัวช่วยนะคะ เลือกให้เหมาะสมนะคะ แต่อันนี้เป็น Type C Type C ก็คือโทรศัพท์ทั่วไป แล้วก็จะมีคำว่า iPhone ตรงนี้ นะคะ เราก็เลือกใช้เรียกว่าพลาดไม่ได้เลยนะคะ เราต้องทำมาหากินในอาชีพนี้ระยะยาว เพราะฉะนั้นแล้วเสียงของเรานะคะ จะต้องทนุถนอมไว้ให้ก้องกังวาน นะคะ ใช้ยังไง เราก็เสียบนี่ พูดสามชั่วโมงแล้วเสียงแหบแห้งเสียบได้ไหมมันจะต้องมีตัวที่เสียบได้นะคะ น่าจะเข้ากับ Oppo หรือว่าอะไรนะคะ แบบนั้นหรือเปล่าหรือจะต้องออกโทรศัพท์ใหม่ ถ้าทางจะต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่นะคะ มันน่าจะเสียบด้วยกันได้ เนี่ยค่ะก็เป็นแบบนี้ เพราะนั้นเราก็เดี๋ยว <coughs> ครูปุรีจะเอาตัวนี้ไปลองเพราะว่าจริงๆมีแผนจะซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่แล้วเพราะว่า โทรศัพท์ตัวนี้คือเครื่องมันเก่าแล้วแล้วก็ประสิทธิภาพถ่ายรูปมันไม่ชัดนะคะสแกนหน้าของตัวเองอะไรนะสแกนหน้าผ่านในเป๋าตังค์ยังสแกนหน้าไม่ได้ เราก็รู้ว่าประสิทธิภาพมันเก่าแล้วนะเดี๋ยวไปออกเครื่องใหม่เดี๋ยวก็จะใช้มีไมโครโฟนแล้วนะ Love you สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่นี่ช่องของครูปุรีจียอนนะคะเรามารับฟังรายละเอียดกันนะคะ